สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวโน้ตนะคะจะมารีวิว cream lpb นะคะเซต placenta ที่ตัวโน้ตใช้อยู่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ นี่ค่ะใช้โทนเนอร์นะคะ บีบใส่สำลีประมาณ สี่ห้า หยดนะคะ แล้วก็เช็ดย้อนขนให้ทั่วใบหน้านะคะ ตัวนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะทำให้รูขุมขน ในใบหน้าเราเล็กลงด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ placenta ตัวนี้เป็น top ของแบรนด์เลยนะคะ เออใช้ตัวนี้ค่ะ แต้ม ห้า จุดบนใบหน้านะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้า ตัวนี้จะช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงใต้ผิวค่ะ ทำให้ผิว เด้งดึงดัง ตัวนี้เลิศมากเลยจริงๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็น Day Cream นะคะ cream กลางวันก็จะช่วยในเรื่องเอ่อทำให้ใบหน้าเนียนขาวกระจ่างใสนะคะ เอ่อ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สามสิบ ด้วยอะค่ะ ก็เลิศเหมือนกัน แล้วก็กลางคืนก็จะใช้เหมือนกันก็คือโทนเนอร์ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ placenta แล้วก็จะเป็น night cream นะคะ ใครที่เป็นสิวอักเสบนะคะ สามารถใช้ night cream ค่ะ แต้มไปที่หัวสิวนะคะ พอเช้ามาเนี่ย ก็จะยุบแล้วก็แห้งด้วยค่ะ มันเลิศมากจริงๆนะคะ ก็ อยากให้ทุกคน ดูแลตัวเองนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ แล้วก็สุภาพบุรุษนะคะ คุณผู้ชายเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ cream ของเราเนี่ย เออปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยนะคะ ก็มาดูแลตัวเองด้วย lpb Cream กันนะคะ